ความตายหรือไปสำนักของพญายมมัน สิ่งที่เราจำเป็นที่สุดเป็นเสบียงเดินทาง คือบุญคือกุศล พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ อย่างน้อย <coughs> อย่างน้อยเฮาวนเวียนในวัฏสงสารเฮาวนเวียนอยู่นี้ อย่างน้อยเฮาตายไปแล้วไปขึ้นสวรรค์หรือไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็ยังดี ดีกว่าว่าเฮาตายไปแล้วก็ไปตกนรกไปใช้กรรมในนรก มันก็ยังดีอยู่ยังดีเนี่ย ไปขึ้นสวรรค์หรือว่าไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็ยังดีอยู่ ยังใครกว่าตายไปแล้วไปตกนรก <coughs> เพราะว่า มันก็แบบนี้ เกิดมาแล้ว ก็คนธรรมดาปุถุชนเนาะ ทั้งสัตว์เอ่ยทั้งนั้นเลย แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้ารวมเดี๋ยวไว้เบิดเลยนะว่าในโลกนี้คือสัตว์โลก ทั้งคนเพิ่นไล่ลงมาตั้งแต่ชั้นพรหมชั้นเทวดาเลย ฮอดนรกฮอดมนุษย์ฮอดนรกเพิ่นรวมเป็นสัตว์โลก คือเป็นผู้ที่ต้องตายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ <coughs> นอกจากคนที่จิตเพิ่นหลุดพ้นไปแล้วมันบ่ได้กลับมาเกิดอีกนะนั่นก็เป็นพระอริยะไปแล้ว นี่คือเฮา เจ้าค่อยทั้งอาตมาทั้งเจ้าแหละ ก็ต่างเป็น ยังเป็นปุถุชนอยู่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ยังวนเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำ นี่แหละหนึ่งพยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ และอีกที่สำคัญ คนเฮา ทั้งสัตว์ทั้งคนแหละ ก็ตั้งขวนขวายตั้งปรารถนาความสุขความเจริญ ในเมื่อเขาปรารถนาความสุขความเจริญก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของสร้างคุณงามความดีให้เจ้าของ ปรารถนาความสุข <coughs> และที่ ก็ยังเคยว่าประจำความสุข ความเจริญของคนบางทีก็ความสุขก็หาง่าย แต่บางคนมองข้าม เพียงแค่ว่า เรารู้ว่าความสุขมันมาจากไส ความสุขมันเกิดจากจิตจากใจเราของ มันไม่ได้เกิดจากที่อื่นมันเกิดมาจากใจบ่ว่าสุขบ่ว่าทุกข์มันเกิดมาจากใจเท่านี้ ทีนี้ บางทีเราเฮ็ดกันง่ายๆถ้าเราปรารถนาความสุข สิ่งใดที่มันมารบกวนจิตใจเนาะเฮ็ดสิ่งใดที่มันบั่นทอนจิตใจเฮาเฮ็ดให้จิตใจเฮาเป็นทุกข์จิตใจเฮาบ่สบาย ก็ทิ่มมันไปก็วางมันไปนะจะเก็บไว้ให้หยัง ความบ่สบายใจความบ่พอใจอย่างต่างๆ พิจารณาให้เห็นว่าโอ้เวลาที่เราบ่สบายใจมันเป็นอะไรเป็นทุกข์ เฮาบ่พอใจเป็นอะไรเป็นทุกข์เป็นทุกข์คือกัน แม้แต่ความพอใจบางทีก็ สร้างความทุกข์เฮาคือกันบ่แม่นว่าที่สร้างความสุขอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ว่าสุขว่าทุกข์มันเกิดมาจากใจเฮาเนี่ยพยายามรักษาจิตรักษาใจเจ้าของ ถ้าคิดก็คิดแต่เรื่องที่ดีๆ หรือว่า หรือบางทีมันประสบกับอารมณ์ที่มันพอใจเฮาพยายามรักษานั้นไว้ ตัวใดบ่พอใจตัวใดเฮ็ดให้เป็นทุกข์ก็ทิ่มไปวางไปทิ่มไปเนาะ พุทธเจ้าเพิ่งเปรียบคือเดียวกับคน บุรุษผู้มีกำลังมากนี่ตะล่อมน้ำลายมา ตะล่อมน้ำลายมาไว้ไปนี่แหละทุยทิ่ม ความคิดหรืออารมณ์ใดเกิดขึ้นมากันความที่มันบ่สบายใจนะทุยทิ่มท่มทิ่มสร้างหัวมา บางทีก็ความบ่พอใจ ความบ่พอใจหรือว่าความโมโหที่เขา บ่มื้อนี้บ่มื้ออื่นกูก็ตายจากเขาเขาก็ตายจากกูก็จักสิไปเครียดไปสร้างกันที่หยัง ที่ใดบ่สบายใจหากทิ่มไปวางไปรักษาไว้แต่สิ่งมันดีๆแล้วก็สร้างแล้วก็พยายามสร้างคุณงามความดีให้เจ้าของสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของอันใดบ่ดีก็พยายามละพยายามนั่นไปเพราะว่า ถึงที่สุดถึงนั้นแล้วทั้งกรรมดีกรรมชั่วเราก็ต้องได้ปล่อยวางต้องปล่อยต้องวาง แต่ในเมื่อเรายังปล่อยวางบ่ได้ถ้าพยายามปล่อยวางกรรมชั่ว สร้างแต่คุณงามความดีสร้างกรรมดีให้เจ้าของหรือว่าสร้างบุญให้เจ้าของ เพราะว่าชีวิตคนเราก็สั้นเข้าสั้นเข้า ก็ว่าไกลและต่างคนต่างไกลแล้วไกลช็อตไกลช็อตสำนักพญายมเลย แต่ซื้อว่าเป็นฮอตเมื่อไหร่นั่นแหละ แล้วมันก็ต้องไปทุกคนมัน พยายามนึกถึงความตายนึกพยายามไปนั้น ไว้แน่เพราะว่า ชีวิตเราบ่แน่นอน พยายามนึกถึงความตายที่จะมาถึงแล้วกัน แล้วพยายามพิจารณาว่าอันใดที่มันบ่ดีมันบ่ดีเนาะพยายามทิ่มไปวางไป อันใดที่มันดีที่มันนั่นก็พยายามขวนขวายสร้างให้เจ้าของ เพราะว่า มันเป็นยังมันยังโชคดีที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะ และพยายามสร้างคุณงามความดีให้เจ้าของนะ สร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของอนุโมทนาสาธุการ สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่ได้พากันทำมาในอดีตกาลในปัจจุบันกาล และที่ทำต่อไปในอนาคตกาล หากสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้บุญกุศลส่วนนั้นจงเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นพละพลวะแปลว่ากำลัง เป็นเหตุเป็นพละเป็นพละเป็นปัจจัยให้โยมทุกคนมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดก็บ่ผิดทำนองของธรรม ก็ขอให้ความคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
สาธ
ธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ุ
กดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ยยสินติธนังลา
พังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
มีนาปุญญากรรมเมนาอิมีนา
อุทิเสนาจากิปะหังสุรเปเจวตันุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโกริยามินามาราระพันตุโนกาสังกาตุญจาวิเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังราพันตุมา
ค่ะสาธุบุญกับแม่แพรนะคะ เจ้าภาพ <laughs> ค่ะสาธุบุญนำเด้ออยู่ดีไม่แหงค่ะสาธุสาธุ ดูสระป่าพระอาจารย์นะนี่ น้ำขึ้นเต็มเลยน้ำภูเขาลงมานะ อันนี้ภูเขานี่ลงมาจากวัดภูมาจากภูหลวงนะคะนี่น้ำมันจะเป็น ห้องลงมาตามห้วย มันก็สิมีขึ้นไปก็สิมีหลายห้วยหลายห้องมันก็สิแยกกันแบบนี้นะคะเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยก็สิเป็นป่าหน่อไม้ลายพระอาจารย์เอาของมาปลูกใส่นะ เต็มเลยอายอดคอนแคน เดี๋ยวไปดูยอดคอนแคนด้วยกันพอเดี๋ยวพอจากยอดคอนแคน แกงดอกมันแซ่บนะ ป่าเยอะแยะเลย อันนี้สิเป็นหน่อไม้ไรที่มันไม่มีขนนะ นี่ลำมันนี่สิเรียบ ยอดคอนแคน เนี่ยเห็นไหมนี่แม่เขาก็สิเอาอันนี้มันได้ไปแกงนี่ หักออกแล้วก็ปอกปอกปอกเอาไปแกงมันสิออกหวานหวาน แซ่บ โอ้ อ๋อนี่ไงมาขอเป็นอยู่นี่ อ้าวบ่ได้มาวัดเดี๋ยวขึ้นมาขอดีกว่า อยากกินน่ะ ว่าแล้วลืมไปเลยว่ามาขอเป็นหน่วย ค่ะ เดี๋ยว ขอมาขอหน่อยเด้อ ค่ะ อยากกินมะขอ น้ำเต็มเลยนะคะน้ำ ถ้ายามแรงพระอาจารย์โตน้ำเพราะว่าน้ำประปาเฮามันอันนี้ไง หลาย อันนี้ต้นอะไรนะหมากอะไรนะนี่ บ่ค่อยได้มาวัดบ่ค่อยได้กินนะ ส้มอะไรนะแม่ นี่พระอาจารย์ตอนแล้ว นี่เป็นดงยอดคอนแคนเลย นี่ค่ะ เป็นดงยอดคอนแคน อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะเนี่ย หัวปีกล้วย อร่อยดี ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จากอะไรคืออย่าหัว ค่ะเดี๋ยวขอมาคอก่อนเด้อ
ไม่ต้องได้ลื่น
นี่มาคอ
มันสิเหี่ย
ได้ของกิน นี่ปีนี้เพิ่งได้กินนะนี่มากินนำกัน ถ้าบ่มาวัดก็บ่ได้กินนะ นี่ถามเลยค่ะ ถ้าผู้ใดบ่กินเปรี้ยวน่ะ ถ้าผู้ใดกินเปรี้ยวน่ะก็สิบอกว่าบ่เปรี้ยว แต่ถ้าว่าผู้ใดกินหวานนะมันสิบอกเปรี้ยว นี่เนื้อฉ่ำเลยค่ะมากินนำกัน
ผลไม้ป่าไม่ถอดได้คอยได้กินผลไม้เมื่อ ไม่กินเลย
เจ้าน่ะลืมบ้านนอกนะ ค่ะมากินข้าววัดนำกันเนอะค่ะ สาธุบุญวันนี้กับแม่แพรนะคะค่ะมากินข้าวกันค่ะคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ